ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้นำสาระดีๆ มาฝากนะคะ มื้อนี้สิพาไปเอาแหนแดงเนาะ แหนแดงนี่เอามาแต่อ่างหน้าบ้านนะคะเนาะ แช่น้ำไว้ซื่อๆ อยู่ในบ่อบัวเก่าเนาะ แล้วก็เอากากน้ำตาลเทลงแหน่ ขี้งัวแช่น้ำแหน่เนาะค่ะ เพื่อที่สิเป็นอาหารของเพิ่น จากนั้นรจนาก็สิมาให้กบเด้อบัดนี้ เพราะว่ามื้อวานลองเอามาเบิ่งกบใส่นี่เพิ่นสามารถกินแหนแดงได้ละค่ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง เป็นตาแซ่บเนาะ อุยุอยู่ นี่ เฮาเอาลงนี่ ลงนี่ ลงนี่ อย่าลงหลายค่ะ เพราะว่าเวลาเฮาถ่ายน้ำหั้นเพิ่นกินบ่เบิดมันสิเสียแหม กะว่าเพิ่นกินเบิดนะ นี่ เอาไว้ให้น้องๆ เขาเนาะค่ะ บางทีนั่นๆๆ เห็นบ่ กินแงบๆๆๆ อยู่นั่นพี่น้อง น่ะ ตัวดำๆ นั่นเพิ่นกินอยู่เด้อค่ะ เมื่อกี้นี่ สอบงับๆๆๆ โลด ค่ะ อันนี้ล่ะก็เป็นวิธีเสริมอาหารให้เพิ่นโดยลดต้นทุนเนาะค่ะ เฮาก็เลี้ยงไว้ พี่น้องบ่มีหม่องเลี้ยงอะ เฮาสามารถเลี้ยงใส่ชามจั่งซี้ ใส่ถาดจั่งซี้ได้เนาะค่ะเนาะ